เอ
เฮ้ย Licker ไปะเนี่ย
ใช่สัตว์ที่โดนขัง
ก็หว่าแม่งนี่
โอ้ย
ตกใจจริงนะเนี่ย
โอ้นั่นล่ะทำไม
That's why.
โอ้แมงมุมยักษ์
โอ้โหยัดเช่สวัสดีเราสาวกผีชีวะทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาร์เกอร์เด็กเช่นเคยนะครับกับ Resident Evil 5 ใน part ที่ 11 แล้วนะครับโอเคไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเค ของก็ไม่มีอะไรแล้ว
เอาละ
<laughs> อัปเกรดซะแบบเฮ้ย ปืนนี้น่าสนใจนะเนี่ย HK อืม ไม่
ปืนอะไร
SK อะพี่ A
HK P8 เหรอ
S SMG อ่ะเออ SMG อ่ะ
NG
ดีไหมเนี่ย
มันดียิงทะลุ แก้วพี่ใช้อยู่อะ
อ๋อ โอเคไม่ซื้อดีกว่าไปเลยดีกว่า
ไหนวะ
<laughs> ไปด้วย H
ปืนหน้า ซื้อของซื้อกระสุนเกรเนดก่อนแป๊บ
โอเคโอเค
ใช้กระสุนขนาดนี้ มาในนั้นจะรู้ตัวแล้วแหละ
อืม
ต้องเผชิญอะไรอะ พี่ท่านต้องใช้กฎอะ
อ่าฮะ
I wonder if this is what Irving meant by answers.
ฉันสงสัย ว่านี่คือสิ่งที่เออร์วินหมายถึงคำตอบงั้นเหรอ
Not sure,
ไม่แน่ใจค่ะ แต่ เห็นได้ชัดเลยว่ามีความ
but obviously there's a connection here with Umbrella,
เชื่อมโยงที่นี่กับอัมเบร่า
and that's never a good sign.
และนั่นไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยค่ะ เรื่องนี้ค่อยว่ากัน
We can worry about this later.
ทีหลัง
First, we need to find out about Jill.
ก่อนอื่นเราต้องหา ข้อมูลเกี่ยวกับจิว คุณพูดถูกค่ะ
You're right.
มา ดูกันดีกว่าว่า
Let's see what we can dig up.
เราจะเจออะไรอีก
ไม่มีอะไรมาเอาของเฉย
อ๋อ เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย
นี่
หึ ตรงนี้เหรอ
ไปไปต่อ ตามไปเลย
โอเค อืมอืมอืม ตรงนี้อะไรเนี่ย บันทึกนะฮะไม่อ่านไม่อ่าน
นี่กับท่า ไปอ่านด้วย
<laughs> โอเค
ที่ของไอเซลไงไม่มีอะไรหรอก
เปลี่ยนบรรยากาศโคตรไวเลย
แน่นอน
<laughs> มีบันทึกให้อ่านอีกแล้วนะฮะออกกันออกกัน
กระสุน กัน
เหมือนกัน
ตรงนี้ก็แข่งกัน
อืม
เนี่ย
ตรงไหน
ไม่เห็นเหรอเนี่ย
อ๋อ
มันซ่อนมิดเฉยๆไม่มีอะไร
โอเคเต็มเลยพี่อืม
โอเค
เฮ้ย
อืม
Licker ไปะเนี่ย
ใช่แล้ว Licker นี่แหละ
โอ้ Licker ก็มาในภาคนี้ด้วย
มันไม่ได้เร็วเหมือนในภาคสองนะ แค่เดินช้าแต่ว่าแรง
ภาค
เหมือนเดิม
They must be processing these flowers to make
อ๋อ
คานช้าเฉย
something.
ก็เหมือนเดิมอะ ตามันบอดอะ
นี่คือโรงงานที่อยู่ในภาพสินะ
This is the facility from the picture, no doubt about it.
ไม่ต้องสงสัยเลย
We're finally getting somewhere.
ในที่สุดแล้วก็มาถึงจุดหมายแล้วค่ะ
ลูกซอง
รอยเล็บที่คุ้นเคย
อืม รอยเลียดที่เรียต้องหนีตลอดเวลาเออ
อืม เปิดวาล์ว อืม
กดผิด
โอ้โห อะไรเนี่ย
ไอ้เนี่ย
ตก
ศพ
เย้ย ไอลิกเกอร์
ศพซึ่ง โดนแดก
อ้อ
อืม
เย้ย แพ้ติดเชื้อ
ไม่ ไม่มันยังไม่ติดเชื้อ
เอายังอ่ะ
อันนี้มันโดนนะพวกโดนพวกเอามาทดลองไงแต่ยังไม่ได้โดนเนี่ยใช่สัตว์ที่โดนขัง
อ๋อ ก็อยู่ห้ามเนี่ยนี่
โอ้ย
ตกใจจริงนะเนี่ย
มีตัวนึง
โอเค โอเคครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย หมุนวาล์ว
ของดี เอาจริงว่าตอนนี้คือหิวข้าวมาก <laughs> เล่นก่อนเล่นก่อน
<laughs> โอเค
ไหวอยู่
ตัง ภาค 5ขอให้เขารีเมคขอให้เคารพต้นฉบับแบบนี้นะอะไรเนี่ยพี่
อืม AK
AK
นี่แหละปืนที่จะได้มาต่อไป
<laughs> เลดเอิร์ฟเดี๋ยวดูของก่อนนะฮะ เออ
เอาระเบิดไฟให้พี่ก็ได้
ได้พี่ นะเบอร์ เดี๋ยวโอเค
จะโยนนะ
ร้อย
I owe you one.
<laughs> นึกว่าจะโยนใส่
ไม่โยนโอเค
โอเค
ผสมยา เรียบร้อย ไป ตามพี่เองไป
ตรงนี้เห็นกัน
กันโอเค
ขอบคุณ พระเจ้าที่ไม่มีพวกมันเยอะนะ
Thank God there weren't more of them.
ใช่ค่ะ
Yeah,
เราคงอยู่ไม่
we wouldn't last in a fight with a whole horde.
ได้หากต้องต่อสู้ กับพวกมันทั้งหมด
กันแล้วเก็บเลย
จะสู้หรือจะเดิน stealth ไป
มี stealth ด้วยเหรอภาคนี้
ก็จะก็ Licker มันได้ยินแค่เสียงไม่ใช่เหรอ
อ๋อลืมไป ตัวใหญ่ดีภาคห้านี่บู๊ตลอดเลย เดินไปดีกว่า
Guess their senses are weak.
ระวังมันหลุดออกมานะ
เพื่อความปลอดภัยเราควรเงียบให้มากที่สุดค่ะ
หลุดเนี่ย
โอ้โหและเยอะด้วย
วิ่งเหอะมันได้ยินเสียงแล้ว
เดี๋ยว เอ้ย ไอ้บ้าไอ้
เร็ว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 โอเคมันมากันแล้วรีบวิ่งเลย
ผีของห่วงของเลยเอ้า เข้าคัดทีน
รู้ใช่ไหมว่าทำอะไร
ฮะ
รอเวลาที่มา
บ้าบอขอแตก
แล้วมันเยอะมาเข้ามากันเลย
มาแล้ว เฮ้ยอย่างนี้ต้อง sniper rifle มา
ว่าไงวะเนี่ย
โอเคมาแล้ว
จะสู้หรือเนี่ยจะหนี
ไป <laughs> ไปเลยแล้ว
เอ้าไปแล้วเหรอ โอ้โหไปยังไง
โอ้โหแล้วเสียงตึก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 นี่มาเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ตรงนี้มีระเบิด มี shotgun โอเค shotgun เดี๋ยวนะมีรถ
เต็มหมดเลย
shotgun โอเคเต็ม ว้าว cutscene ฮะ
What the hell?
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห อลังการงานสร้างเยอะแค่ มาสร้างอยู่ใต้แอฟริกาได้ยังไงครับเนี่ย
นั่นคือสภาพคนโดนทดลองโดน
This was in the pictures too.
อันนี้
เดี๋ยวนะ นั่นหมายความว่าจิวอาจอยู่ที่นี่ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น แคปซูลในนั้น มีจิวอยู่เหรอ เอ้าไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย
คนโดนทดลองไง
พวกเขาทำอะไรไป
อยู่จนแห้งอะ
จิว เฮ้ย โอ้ตกใจ อ๋อ พาเราลงไปด้านล่างครับ ว่าแต่ ลงไปไหนเอ่ย
มักน่าจะรู้แล้วว่าทำไมให้กระสุน เต็มตัวเลย
เยอะมากเลยนะเนี่ย พวกเขาคงลักพาตัวคนจากทั่วโลกมาเพื่อทำการทดลอง มันหยุด ทำไมล่ะคะ โอ้นั่นล่ะทำไม โอ้แมงมุมยักษ์
โอ้โหยัดเช่
เฮ้ย เฮ้ย กำลังง่วงเลย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งก่อนวิ่งก่อน จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนพี่เดี๋ยวก่อนนะ
สีแดงๆเห็นไหม
อ๋อสีแดงๆโอเค โว้ว
ไม่นิ่งเลย
มันมาทางนี้แล้วมาแล้วจ้า โอเค อัดปากมาเลยใช่ไหมพี่จัดไป
ไป
Take this!
เอานี่พีเตอร์ ไปแล้ว
โอ้ยเอื้อ
นี่เปิดจุดอ่อนแล้ว
โว้ว reload เร็ว มา โว้ว
โอ้
คำรามครับคำราม โย โอเคมาพี่
เอาอีก
จัดไปหนึ่งลูกลุย
เปิดอยู่ไหนตอนนี้ เอาอีก
จุดก่อนติด หลบ
น่าจะพอแล้วจุดอ่อนเต็มที่แล้วเนี่ย
จัดไปเอ้ย
เฮ้ย เก็บตัวลบ
โอ้
เฮ้ยเกือบ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มาเลย
เฮ้ย อยู่ไม่นิ่งเลย
เดี๋ยวนะ
คนหนึ่งมันไล่ใครอยู่เนี่ย
มันไล่หมาปะเนี่ย เนี่ยมาเจอหน้าแล้วเนี่ย อะไรเอ่ยพุ่งมาเหรอโอ้โหไม่โดนจ้า
โดนไปโดน
อะไรเนี่ยขึ้นไปข้างบน เย้ยมันปล่อยลูก
เฮ้ย โอ้
โดนเฉย โอ้โหแล้วหมุนแล้วมันหมุน
ทำหมุนทำไม มันทำหมุนทำไมนี่
โอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว อ๋อยังไม่ไปฮะ
ยัง
คำราม
เฮ้ย
ไม่โดน มาเลย ยิงไป อ๋อนั่นคำรามอย่างเงี้ย มา ปล่อยลูกๆเหรอนั่นไงว่าแล้ว มา ออดกันเฮ้ยระเบิดระเบิดขอหน่อยแล้วกัน เผื่อได้ผมเท่ๆบ้าง
โอเค ได้เอาเลย
ไม่แล้วแต่โอเคมันยังไม่น็อก
เรียบทั่วหมด
อืม โอ้
โอ้ย ลุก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 โอเคไปไหนแล้ว หลบเร็ว
โอ๊ย
นั่นเรียบร้อย
จะแตกไหมนะเออ ต้องกด V ต้องกด
ได้ทีเดียวแตก
F กับ V โอ้โหใครจะไปกดทัน
<laughs> กูบอกแล้ว
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่บอกหลายครั้งแล้วว่าหลบ <laughs> มา
โอเคมา โว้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  น้องเลยพี่ใส่ไปเลย
พูดอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
หาระเบิด
เด็กดิ
โอเค
เอาไปดัก อืม ว้าว ก่อนนะ ว้าว
ฮ่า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 
ฮ่า ไป
เอาอีก
อืม บาย
เตรียมตัวหลบให้ดี เอามันช็อตมาแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอเคน็อกมาขอบ้าง <laughs> กด
เอาเลย ระเบิดระเบิดระเบิดเร็วๆเอฟ
เบิร์กโอเคกด F ตายแล้ว หลบ แตกเลย
เรียบร้อย จริงๆแค่นี้แหละโยนระเบิดสามลูกก็ตายแล้ว
<laughs> ครั้งแรกก็อย่างนี้นะฮะทุกคน
ง่ายเลย ใช่ เออเท่ๆตอนจบแล้วกันอ่ะ
แต่สนุกมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ลิฟต์ลงฮะ หึ
จะบอกนะว่าแคปซูลในนั้นมีจิวอยู่นะ ไหนมาดูหน่อยสิ ว่ามีจิวอยู่ข้างในหรือเปล่า เปิดออกมาแล้วครับ อยู่ไหม
อ้าว
ว่างเปล่า
บ้าเอ้ยเธออยู่ไหนเนี่ย คุณเรดฟิลด์ ดีใจจังที่ได้รู้จักคุณในที่สุด แล้วเธอล่ะเป็นใครกัน เอสเตล่ากิโอนี่เธอทำงานให้ทริเซล เยี่ยมเลยเธอทำการบ้านมาดีนะเนี่ย เจ้าหน้าที่ในบริษัทเวชภัณฑ์ ทำไมล่ะ เหมือนฉันจะต้องอธิบายตัวเองให้เธอฟังนะแล้วพวกแกทั้งสองไม่ได้รับคำสั่งล่าถอยหรือยังไง เป็นเธอนี่เอง จิลอยู่ที่ไหน จิลเหรอไม่ว่าฉันจะรู้แต่แกคิดว่าฉันจะบอกแกเหรอหยุดพูดไร้สาระบอกฉันว่าเธออยู่ที่ไหนทันทีที่พวกแกทั้งสองเสร็จภารกิจพิทักษ์สันติราษฎร์ของแกแกควรออกไปนะไม่มีอะไรที่นี่ที่คุ้มค่าที่จะทิ้งชีวิตของแกไปหรอก เฮ้ยตัวแสบเอ้ยเธอโกหก เธอรู้อะไรบางอย่าง ได้เวลาไปหาคำตอบแล้ว
โอเค จบ mission จ้า โอเค เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ Resident Evil 5 นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับเหล่าสาวกผีชีวะทั้งหลาย บ๊ายบายจ้า
เอ